ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทำนายรายวันกับหมอเบิ้ลนะครับ เป็นการพยากรณ์โดยพ.ศ.เกิดของท่านนะครับ หากเกิดเลขท้ายด้วยเลขอะไรก็ไปชมเลขนั้นเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด love กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับดูดวงโหราปัณยิ้มไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังและมีความสุขไปกับทำนายรายวันครับ วันนี้คุณหนึ่งจะมีปัญหากับผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าเข้ามาทำให้คุณหนึ่งนั้นวุ่นวายใจหงุดหงิดใจไม่ได้ดั่งใจขอให้คุณหนึ่งมีสติตั้งรับดีๆนะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีขาวเครื่องประดับสีเงินเงินทองทองใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วก้อยช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณสองจะมีผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งสูงกว่าเข้ามาทำให้คุณสองนั้นสบายใจมีเรื่องพูดคุยมีเสียงหัวเราะอาจจะมีเรื่องอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้วันนี้ของคุณสองเป็นวันที่สบายใจดีถือว่าวันนี้นะคะเป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณสองเลยแหละครับ วันนี้มีโอกาสจะเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหายหรือมีเรื่องราวโชคไม่ดีเกิดขึ้นในวันนี้ขอให้คุณสามีสติเยอะๆนะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีดำหรือเหลืองใส่เครื่องประดับสีขาวเงินเงินทองทองใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วนางนำเกลือนพเก้าวางบนโต๊ะทำงานตัดปลายผมหรือเล็บมือเล็บเท้าทิ้งออกนอกรั้วบ้านจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณสี่มีโอกาสจะได้โชคลาภของขวัญของฝากรับปากรับลอยหรือของที่อยากได้ก็มีโอกาสที่จะได้ในวันนี้หรือมีเรื่องราวโชคดีเกิดขึ้นในวันนี้ก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าอาจจะมีบางเรื่องบางอย่างที่คุณสี่ติดใจกังวลใจหากคุณสี่ปล่อยวางหรือมองข้ามได้ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีมากๆวันหนึ่งของคุณสี่เลยล่ะครับ วันนี้คุณ5จะมีปัญหาเรื่องการงานธุรกิจงานต่างๆที่รับผิดชอบขอให้คุณ5ระมัดระวังดีๆนะครับรวมถึงจะมีปัญหากับคนรักหรือความรักไม่ลงตัวด้วยในวันนี้นะฮะขอให้คุณ5ระมัดระวังดีๆครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีขาวเครื่องประดับสีเงินเงินทองทองใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วกลางนำเกลือนพเก้าวางบนโต๊ะทำงานจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณ6จะมีการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณ6รับผิดชอบจะราบรื่นหากมีปัญหาก็จะแก้ไขผ่านไปได้ด้วยดีรวมถึงความรักจะราบรื่นและลงตัวมากยิ่งขึ้นในวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณ6เลยล่ะครับ วันนี้บริวารคนรักลูกหลานลูกน้องหุ้นส่วนคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าจะนำปัญหามาให้กับคุณเจตทำให้คุณเจตหงุดหงิดใจไม่ได้ดังใจเบื่อเบื่อเซ็งๆได้ในวันนี้นะครับเคล็ดลับครับคุณเจตใส่เสื้อสีดำน้ำเงินฟ้าใส่เครื่องประดับสีเขียวหรือน้ำตาลใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วชี้ช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้บริวารคนรักหุ้นส่วนลูกหลานลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือคนที่มีตำแหน่งน้อยกว่าเข้ามาทำให้คุณแปดสบายใจมีเสียงหัวเราะอารมณ์ดีบางท่านอาจจะมีเรื่องอาหารการกินหรือขนมขนมเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้อารมณ์ดีเข้าไปอีกนะครับถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณแปดเลยล่ะครับ วันนี้คุณก้าวจะวุ่นวายมากๆกับคนรอบข้างคนรอบตัวไปหมดนะครับซึ่งจะนำปัญหามาให้กับคุณก้าวเครียดหงุดหงิดอารมณ์ไม่นิ่งและใจร้อนได้ขอให้คุณก้าวระมัดระวังด้วยนะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีขาวเครื่องประดับสีเงินเงินทองทองใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วชี้จะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณสูจะวุ่นวายเล็กๆน้อยๆกับคนรอบข้างคนรอบกายแต่จะมีเสียงหัวเราะมีอาหารการกินมีขนมขนมเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้คุณสูนั้นเหนื่อยแต่ก็สบายใจดีถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณสูเลยล่ะครับ